หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
พบกับช่วงรวยพลิกฟ้ากับผมอาสาซื้อหาครับ
และดิฉันสรณฐาศิลหาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็มี2ตัวอย่างของความสำเร็จค่ะที่เรียกได้ว่าทั้งคู่นะคะประสบความสำเร็จนะคะในธุรกิจจอยแอนคอยของเราค่ะแต่เขาจะมีวิธีการยังไงนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้เนี่ยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขาค่ะขอต้อนรับนะคะคุณประพันธ์และคุณวิมลพันธ์ยศวงศาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับทั้งสองคู่นี้ก็ มาร่วมธุรกิจกับจอยคอยไนท์ครับ
ได้มาปีกับ4 เดือนครับ
ปีกี่เดือน
โอ้ยปีกับ4 เดือนแบบว่าปัจจุบันได้ขึ้นตำแหน่งแล้วเหรอคะ
ครับได้ขึ้นตำแหน่งแล้วครับ
เร็วมาก
เป็น manager แล้วนะคะต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยได้ก้าวเข้ามาสู่
ครับ
อืม
ครอบครัวจอยแอนคอยของเราได้ยังไงคะ
เดิมทีนี่ผมเป็นคนปกติแล้วชอบเรื่องเครือข่ายอยู่แล้วและบังเอิญว่าผมเนี่ย
อ่าครับ
เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ในอดีตเป็นข้าราชการนั้น ค่อนข้างจะมีหนี้สินเยอะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะมาอยู่ในบริษัทเรามาเจอบริษัทเราเป็นราชการก่อนทำอะไรครับ
ครับอ๋อผมเป็นครูมา15 ปีแล้วก็อยู่ในงานของพัฒนาสังคมครับ
อ๋อเป็นครูนะครับ
ครับ
แล้วเป็นครูหนี้สินเยอะเลยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะคุณใหม่คะพอดีข้าราชการเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในการกู้แบงก์อะไรเงี้ย
<laughs> มันก็มีอยู่บ้าง ครับ
ครับ
เขาจะมีสิทธิ์ตรงนั้นเยอะหน่อย
อืมครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วไงต่อครับ
แล้วพอหลังจากที่ปกติแล้วเนี่ยผม ไปเจอระบบเครือข่ายมาก่อนที่จะมาเจอ JC นะครับเพราะว่าเครือข่ายที่ผมเคยทำเนี่ยเป็นของเป็นเครือข่ายทั่วไปเนาะเครือข่ายสินค้าทั่วไปนะครับมาจากต่างประเทศผมเองก็มีความรู้สึกว่าเออ
ครับ
นี่แหละมันเป็นส่วนหนึ่งที่ผมจะต้องปลดหนี้ได้
อืม
กับเครือข่ายตรงนี้นะครับแต่บังเอิญว่าผม
ค่ะ
ทำไประยะหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้ทำเล่นๆนะผมทำจริงนะทำอะไรผม
ครับ
ค่ะ
ทำจริง
คือเริ่มเนี่ยก็เริ่มแบบจริงจังเลย
ครับ
อืม
ค่ะ
พอทำมาได้5 ปีผมก็มีความรู้สึกว่า เออมันคงไม่ใช่แล้วล่ะแผนการตลาดแบบนี้คงตอบโจทย์ไม่ได้
ครับ
อืม
ผมก็เลยหยุดไปพักหนึ่งแต่ผมก็เสียดายนะครับเสียดายว่าเครือข่ายเนี่ยมันเป็นพลังทวีคูณมันสามารถแตกตัวได้
อืม
นะครับผมก็ชอบในระบบเครือข่ายจริงๆแล้วพอหลังจากผมหยุดพักไปนะผมก็ทำงานประจำอยู่แล้วก็ผมก็ ค้าขายเนาะเป็นธุรกิจส่วนตัวเช่นส่งข้าวส่งไข่
อืม
อีกหลายๆอย่างเช่นขายเสื้อผ้าในตลาด
ค่ะ
อืม
นัดอะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็ทำมาหมด
อืม
ครับ
นะครับ แต่แล้วยิ่งทำไปก็ดูเหมือนกับยิ่งจะมีหนี้สินเพิ่มพูนเพราะว่าเราไม่มีเวลาใช่ไหมครับไม่มีเวลาพอไม่มีเวลาปั๊บเนี่ยลูกค้าต่างๆที่กำลังรอเราอยู่เนี่ยเขาก็รอเราไม่ไหวเขาก็เอาเจ้าอื่นอะไรโน้นอย่างสมมติว่าเราส่งไข่ส่งข้าวไงนะครับเขาก็เอาเจ้าอื่นมา
อืม อืม
อืม
แล้วก็ ทำให้เราส่งของได้น้อยลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นทุนมันเริ่มสูงพอเริ่มสูงปั๊บเนี่ย
คือเรียกได้ว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะว่างั้นเถอะค่ะ
เยอะครับผมเยอะมากเลย
อืม
การเป็นธุรกิจส่วนตัวของเรานะครับ
ค่ะ แล้วทางคุณวิมลพันธ์ล่ะคะก็คือเดิมที
เป็นครูเหมือนกันค่ะ
เป็นครูเหมือนกัน
ดูเหมือนกัน
ค่ะ
คู่กันเลย
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ได้ก้าวเข้าสู่ครอบครัวจอยคอยเนี่ยทั้งคู่ก็เริ่มตัดสินใจที่จะทำร่วมกันใช่ไหมคะ
อ๋อ สำหรับดิฉันไม่ได้ทำนะคะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอยู่บ้านเลี้ยง
ค่ะ
ดูลูก
ค่ะแล้วไงต่อคะ
อืม
ดูพ่อดูแม่
อืม
นะคะเขาแก่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้แฟนทำคนเดียว
อืม
แล้วก็พอ สักระยะหนึ่งมีรายได้เข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เริ่มสนใจ แล้วก็ให้กำลังใจเขาบอกว่า มี ธุรกิจจอยแอนคอยนี่แหละ ที่จะทำให้เราปลดหนี้ปลดสินได้
อืม
ให้ พ่อนะ พ่อตั้งใจทำนะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะมีหน้าที่ดูแลบ้าน
อืม
ดูพ่อดูแม่ไปก่อนนะคะ
ค่ะ แต่ปัจจุบันก็ได้รับตำแหน่งทั้งสองท่านเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วทางคุณประพันธ์ล่ะคะคือต่อมาเนี่ยแล้วเป็นยังไงต่อคะ
คือต่อมานะครับพอหลังจากศึกษาธุรกิจเครือข่ายมาหมดแล้วเนี่ยผมมามองเห็นว่า
ค่ะ
พอหยุดธุรกิจเครือข่ายตัวเดิมไว้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยใจมันก็รักอยู่นะครับระบบเครือข่ายรัก
อืม
ค่ะ
มากเนื่องจากว่ามันเป็นระบบทวีคูณพอตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็คิดเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเจอเครือข่ายสักเครือข่ายหนึ่งที่มันตอบโจทย์ชีวิตได้จริงๆแผนการตลาดที่มันตอบโจทย์ได้นะครับผมคิดอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
แต่บังเอิญว่ามันมีน้องชายเนาะน้องชายผมก็เป็นคุณหมอนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่เขาก็โทรศัพท์มาหาพี่ลองทำตัวนี้สิพี่รู้จักกับคนเยอะแยะมากมายเพราะพี่
อืม
ดูแลในเรื่องของท้องถิ่น รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องถิ่นเยอะมากมายอย่างเงี้ยนะครับผมก็ทีแรกผมก็ฟังดูแล้วเฉยๆนะผมไม่ได้
ครับ อืม
อืม
สนใจอะไร เฉยๆเพราะว่าผมคิดว่าผมก็ผ่านเครือข่ายมาเยอะนะ
อืม
ค่ะ
เครือข่ายก็คือเครือข่ายผมคิดอย่างนี้นะครับมันคงไม่แตกต่างอะไร
ครับ
พอหลังจากที่ว่า พอมาเห็นท่าน President สมศักดิ์นะครับมีความเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ผมมีความรู้สึกเอ๊ะ JC มันน่าจะมีอะไรพิเศษสักอย่างหนึ่งแหละ
อืม
ผมก็เลย ตัวผมเองนั้นคือเชื่อคนค่อนข้างจะยาก นะครับเพราะว่า สมมติว่าเราไปหาบริษัทนั้นมาหาเราเขาก็ว่าของเขาดีถูกไหมครับบริษัทนั้นก็มาหาเราเขาค่อนข้างจะดี
ค่ะ ที่ไหนก็ดีไปหมดอืม
ทุกคนดีหมด
ดีหมดครับดีหมด <laughs> ดี
ดีหมดทุกที่อ่ะแล้วไง
ค่ะ
หมดทุกทีแต่
ครับ
มานึกดูว่าเอ๊ะเพชรสมศักดิ์เขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะต้องมีอะไรดีสักอย่างแหละ
อืม
ผมก็เลยมาเข้า Google ดูครับผมศึกษาใน Google ผมแตกฉานใน
เซิร์ชดูเลย
อ่าครับ
Google
อืม
เพราะว่าผมไม่เชื่อใครอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมเป็นตัวของตัวเองผมก็เลยศึกษาใน Google ผมเห็นว่าเอ๊ะ JNC เนี่ย
มันคืออะไรก่อน
มันคืออะไร
อ่า
อืม
มามองดูวิสัยทัศน์ของผู้บริหารมองดูคณะผู้บริหารโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะ ประวัติความเป็นมาแล้วก็ผ่านกระบวนการในเรื่องของการตลาดมากมายเนาะแล้วก็ความมั่นคงดูความมั่นคงโอ้โหรางวัลอะไรเยอะแยะมากมายที่เราได้รับมันเป็นการันตีว่า เราน่าจะศึกษาดูให้ชัดเจนนะ พอหลังจากตรงนี้ปั๊บเนี่ยผมก็เลยไปเข้าเรียนในระบบของคอร์สจิตวิทยา
ค่ะ
พอเข้าเรียนปั๊บผมก็เริ่มรู้ตอนนั้นผมทำเครือข่ายอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งตัวที่2นะครับผมก็คิดว่าผมก็ยังไม่เปิดใจมากนะผมก็คิดว่าตัวเองเนี่ย
อืม
ทำเครือข่ายตอนนั้นผมก็แน่พอสมควรผมก็คิดอย่างนี้นะคือความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่รู้นะครับ
อืม
ค่ะ
พอศึกษาไประยะหนึ่งสองวัน2 คืนกับ3 วันเนี่ยพอผมรู้อ๋อ JC มันเป็นธุรกิจที่ลงทุนครั้งเดียวหรือ
อืม
ผมคิดอย่างนี้นะครับพอลงทุนครั้งเดียวเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงทุนมากหรือน้อยก็ตามเนี่ยนะครับผมเห็นแล้วในการลงทุนครั้งเดียวเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงทุนหลักพันเนี่ยผมก็ดูว่ามันก็ไม่มากนะลงทุนครั้งเดียวแต่มันสามารถตอบโจทย์ได้อย่างเงี้ยนะครับผมก็เริ่มศึกษาก็เริ่มโทรหา
อืม อืม
upline
ค่ะ
เริ่มสมัครเข้ามาผมก็สมัครเข้ามา เมื่อเดือนตุลาสมัครเข้ามาเดือนตุลาปี54ผมก็บังเอิญว่าผมเองก็อยากจะ
อืม ค่ะ
ใจลึกๆก็อยากจะออกจากระบบงานราชการอยู่แล้วเนื่องจากว่า
อืม
เงินเดือนเอ่ยอะไรเอ่ยนี่รายได้ต่างๆเนี่ยถูกหัก เนาะจากการยืมเงิน
อืม
นะครับจากการเป็นหนี้เป็นสิน
ทำแล้วก็ไม่เหลือ
ครับก็เลยว่าอยากจะหาอะไรพิเศษทำขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
พอมาเห็น JC เป็นอย่างนี้ปั๊บผมก็ศึกษาพอศึกษาปั๊บผมเริ่มมั่นใจแล้วครับ
อืม
พอมั่นใจปั๊บเนี่ย ผม ก็ลงไปวางแผนกับทีมงาน บังเอิญว่า ทีมงานจังหวัดเชียงรายเนี่ยซึ่งมีทีมงานที่มีผมถือว่าคุณภาพนะครับ
ครับ
ผมเองบังเอิญว่าเจอกับเพชรศักดิ์เนี่ยท่านเองก็มีระบบรองรับไว้ให้อยู่แล้ว
อืม
พอระบบตรงนี้ปั๊บผมชอบในการทำงานเป็นระบบ เพราะว่าการทำงานเป็นระบบเนี่ยถึงแม้ว่าผมเองจะไม่เก่งหรือว่าใครก็ตามจะไม่เก่งถ้าเข้าสู่ระบบตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนสำเร็จได้
คือทีมช่วยทีมไว้เนี่ย
อืม
ครับครับครับ
ช่วยกันหมดทุกคนครับ
ทีมช่วยกันนะครับ
อืม
พอตรงนี้แหละผมเลยมั่นใจผมก็เลยศึกษาอย่างจริงจังแล้วลงทุนลงมือทำอย่างจริงจัง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากภรรยานะครับภรรยาเธอก็
อืม
เป็นคนที่ดูแลพ่อแม่มาตลอดเธอไม่มีเวลา แล้วก็ความสุขของผมลึกๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมหาตังค์ได้เยอะๆพอที่จะภรรยาผมจะใช้ได้สบายเนี่ยผมก็มีความ
อืม
ค่ะ
สุขแล้วผมก็คิดแค่นั้นนะครับ
อืม
ครับ
ผมก็เลยลงมือทำอย่างจริงจังพอทำอย่างจริงจังปั๊บแค่ระยะเวลา ปีเศษๆผมก็ปีก็3
ค่ะ
เดือนนะครับประมาณนั้นนะ
อืม
ก็ถือว่าเร็วนะครับ
ถือว่าเร็วต้องแอบถามนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยรายได้อยู่ประมาณที่เท่าไหร่ต่อเดือนแล้วคะ
ก็
อืม
ตอนนี้แหละครับก็30,000 40,000 up ครับ
อื
40,000 up อยู่
อืม
ม
นะครับถ้ารวมถึงมันมีทั้งแผน2ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณ50,000 up
อืม
ครับ50,000 up
แล้วคาดว่าในอนาคตมีเป้าหมายไหมคะว่าจะทำให้ได้ถึงเดือนละเท่าไหร่
อ๋อแน่นอนครับ ผมตั้งเป้าหมายเลยนะครับว่าจะต้องทำได้ คือหลักหลายๆแสนต่อเดือนนะครับ
อืม
ค่ะ
และหลักหลายๆแสนต่อเดือนโดยเฉพาะผมตั้งเป้าเลยนะครับว่า ปีหน้าเนี่ยผมจะต้องขึ้น
ครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดให้ได้คือ
อืม
อืม
Director
ครับ
และปีต่อไปถัดจากนั้นไปก็ต้องขึ้นเป็น President พร้อมกับ Manager Twin
อืม
พร้อมกันเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าผมจะต้องปลดหนี้ให้ได้ละภายใน 2 ปีเนี่ย2
อืม
ปีเนี่ยผมจะต้องปลดหนี้5 ล้านของผมให้จบ
อืม
อืม
เพื่อความสบายใจแล้วก็อีกอย่างเราก็จะได้เก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อตัวใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้แหละครับที่ทำให้แฟนผมเห็นแล้วเนี่ยเขาเห็นว่ารายได้มันเข้ามาทุกวันจริงๆเขาก็เลย ก็ดีใจก็เริ่มมาศึกษานะครับเริ่มมาศึกษา
อืม ค่ะแต่ปัจจุบันก็ทำคู่กันอยู่แล้ว
อืม
ครับก็เริ่มทำแล้วครับ
ค่ะ
อืม
เริ่มทำคู่กัน
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับก็ ผมว่าไปไกลนะครับถ้าทำ manager ได้แค่ปีเดียวนะครับผมว่า
ครับ
President คงอีกไม่นาน
แป๊บเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะและคิดว่าหนี้5 ล้านนี่คงปลดได้ในเร็ววันนี้แน่นอน
ครับผมตั้งใจปลด
ค่ะ
กับเครื่องมือคำว่า JC นี่แหละครับเพราะว่า
<laughs> อืม
ค่ะ
JC ผมมั่นใจมากณปัจจุบันผมดูแล้วผมมั่นใจจริงๆเพราะผมผ่านเครือข่ายมาเยอะมันไม่ใช่อย่างนี้เพราะว่าเครือข่ายต่างๆเนี่ยมันจะต้องลงทุน
ค่ะ
ไม่รู้จบอะแต่ตรงนี้มันรู้จบ
อืม
คือเครือข่ายเราเนี่ยบริษัทลงทุนให้เรา
ครับ
ค่ะ
แค่ทำอย่างเดียว
ทำอย่างเดียว
ใช่ครับ
เครื่องมือเราก็มีเยอะแยะมากมายสื่อ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพียบแล้วก็เครื่องมือทางเทคโนโลยีก็เยอะแยะ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอื้อต่อคนใหม่ๆด้วยนะผมมาคิดอย่างนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
เช่นห้องประชุมอะไร
ครับ
ทรัพย์สินของบริษัทต่างๆเนี่ยเอื้อต่อคนใหม่ๆนะครับ
อืม
ค่ะเอาละค่ะวันนี้อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยได้ฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงสำหรับใครที่มีความสนใจนะคะอยากจะเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวใจของเราหรือว่าบางท่านอาจจะทำอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเริ่มจากคุณผู้หญิงก่อนก็ได้ค่ะ
ใครที่ทำจอยคอยเสร็จแล้วทำแล้วขอให้ตั้งใจทำนะคะ รับรองว่าบริษัทนี้ไม่เอาเปรียบเรา เราได้จริงๆค่ะ
ค่ะและท่านต่อมาค่ะคุณประพันธ์ค่ะ
ครับสำหรับผมเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามานะครับเข้ามาแล้วศึกษา ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ การทำอะไรก็ตามถ้าเรามีข้อมูลที่ชัดเจน ศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วเราจะไม่ลังเลและสงสัย เพราะว่า JNC นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราศึกษาอย่างเข้าใจมันอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่ลังเลและสงสัย
อืม
และทุกคนก็สามารถที่จะทำมันได้ เพราะเรามีระบบรองรับอยู่โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยเรายังมีทีมงานทีมบริหารคณะกรรมการเราบริหารกันแบบมีคณะกรรมการบริหารด้วยนะครับเชียงราย ผมซึ่งว่าผมคิดว่ามันน่าจะไปได้ดีไม่ใช่น่าจะละครับคือไปได้ดีเลยแหละเชียงรายนะครับกระแสแรงมากณปัจจุบันครับ
ค่ะ เอาละค่ะหวังว่านะคะเราสองคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วก็หวังว่ามาครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่ง President มาเลยก็ได้
อืมครับ
นะคะวันนี้นะคะขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงต่อไปนะคะเราจะไปพบกับช่วงรวยเลือกได้กับจอยมาร์ทค่ะ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858